เรื่องราวของสาวไร้ตัวตนวัย high school ที่เธอนั้นแต่งเรื่องเพื่อหลอกเพื่อนสนิทว่ามี something กับผู้ชายแปลกหน้าจนกระทั่งกลายเป็นข่าวเมาส์ไปทั่วโรงเรียนและจากที่เคยไร้ตัวตนเธอนั้นก็กลายเป็นสาวฮอตขึ้นมาทันทีงานนี้เนี่ยจะเลิกโกหกก็คงไม่ได้แต่แถต่อไปเนี่ยก็คงไม่รอดในภาพยนตร์เรื่อง Easy A อีนี่แรง แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับโอลิฟที่กำลังอัดวิดีโอสารภาพผิดกับวีรกรรมฉาวโฉ่ที่เธอนั้นแต่งเรื่องหลอกทุกคนว่าเธอนั้นโดนเปิดซิงซึ่งที่จริงแล้วนั้นเธอนั้นเป็นเพียงผู้หญิงที่ไร้ตัวตนที่สุดใน high school นั้นก็ว่าได้แต่ว่าหลังจากที่เธอเนี่ยแต่งเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเธอนั้นก็เริ่มร้อนเผาในสายชั้นขึ้นมาทันที จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ย้อนกลับมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนมันคือจุดเริ่มต้นของการโกหกทั้งหมดที่ลีเพื่อนสาวของโอลิฟได้ชวนเธอเนี่ยไปตั้งแคมป์ด้วยกันแต่ว่าโอลิฟนั้นก็ไม่อยากไปและก็โกหกว่าเธอเนี่ยมีนัดเดทแล้วแต่ที่ไหนได้ในวันหยุดเนี่ยเธอก็ยังอยู่แต่บ้านไปเปื่อยไม่ไปไหนวันๆเนี่ยก็เอาแต่ร้องเพลงเต้นรำอยู่คนเดียว พอมาถึงวันจันทร์ลีนั้นก็รีบถามเรื่องเดทของโอลิฟในวันหยุดที่ผ่านมาซึ่งโอลิฟที่ไม่ได้เดทมาจริงๆเนี่ยก็แอบทำท่าไม่อยากเล่าจนลีที่อยากรู้มากๆเนี่ยก็จัดการเบิร์ดกะโหลกไปทีหนึ่งมาเลยทำให้เธอเนี่ยต้องแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะว่าคู่เดทของเธอนั้นลีลาอย่างกับทาซานแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำพอดีซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่ามาเรียเป็นสาวนักกิจกรรมแถมเธอเนี่ยยังคลั่งเรื่องศาสนาสุดๆและตั้งแต่นั้นมาข่าวลือว่าเธอโดนเปิดพรหมจรรย์เนี่ยก็เผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วซึ่งต้นเรื่องเนี่ยก็มาจากมาเรียนั่นเองพอโอลิฟเนี่ยได้เจอหน้ามาเรียก็เลยขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวและบอกว่าเรื่องที่เธอเล่าในห้องน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงแต่ว่ามาเรียเนี่ยก็ไม่เชื่อสาปแช่งไอ้พระเนี่ยลงโทษโอลิฟอย่างหนักซึ่งคนละแวกนั้นเนี่ยก็มองเธอปานจะกลืนกินแถมมีหนุ่มเข้ามาทักทายเธอด้วยนะและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเนี่ยโกหกอย่างนี้ก่อนที่ภาพเนี่ยจะย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่โอลิฟกับทอสเพื่อนสนิทเนี่ยวางแผนกันหลอกว่าทั้งคู่นั้นจุ๊บกัน ตัดมาที่ปัจจุบันน้องชายของโอลิฟเนี่ยก็บ่นพึมพำที่เขานั้นเป็นลูกบุญธรรมพอที่ได้ยินนั้นก็ของขึ้นเหมือนโดนจี้ปมที่เขาเนี่ยเป็นหมันทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ถึงกับขำเลยก่อนที่โอลิฟเนี่ยจะบอกพ่อกับแม่ว่าถ้าไปได้ยินข่าวลืออะไรกันมาเนี่ยก็ห้ามเชื่อเด็ดขาดและถ้าใครเนี่ยถามอะไรเกี่ยวกับเธอก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยเธออยู่บ้านทั้งวัน วันต่อมาโอลิฟนั้นก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นซึ่งเธอนั้นก็ยินดีที่ข่าวฉาวโฉ่พวกนั้นเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นสาวฮอตได้ขนาดนี้ตัดมาในห้องเรียนครูที่ชื่อว่ากิฟฟิกเนี่ยก็เล่าว่ามีหนังเรื่องนึงเนี่ยเคยบอกไว้ว่าผู้หญิงที่ผิดประเวณีเนี่ยจะต้องปักตัวเอไว้ที่เสื้อเพื่อเป็นการประจานตัวเองซึ่งในตอนนั้นเพื่อนในห้องเนี่ยก็ตะโกนบอกให้โอลิฟน่ะไปปักตัวเอไว้ที่เสื้อซะสิแต่โอลิฟที่ไม่ยอมคนเนี่ยก็ด่าสวนกลับว่าเธอคนนี้เนี่ยช่วงล่างขึ้นราหมดแล้วเท่านั้นแหละโอลิฟเนี่ยก็ต้องมารอเข้าห้องปกครองทันทีซึ่งครูใหญ่นั้นก็เตือนว่าถ้าเธอเนี่ยกลับมาที่นี่อีกครั้งเขาเนี่ยจะไล่เธอออกแน่นอน หลังเลิกเรียนหนุ่มที่ชื่อว่าทอสที่เธอเคยโกหกว่าจุ๊บกับเขาก็ได้เข้ามาทักเธอซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนร้ายตัวตนเหมือนเธอก่อนหน้านี้แต่ทั้งคู่ที่ไม่ได้สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็คุยกันอย่างห่างเหินก่อนจะแยกย้ายกันไป วันต่อมาโอลิฟเนี่ยก็มาทำทัณฑ์บนกับแบรนดอนและมันก็เป็นเพราะแบรนดอนนั้นเป็นเกย์มันเลยทำให้เขาเนี่ยโดนล้อเป็นประจำและมีเรื่องชกต่อยอยู่บ่อยๆและเขานั้นก็เข้าเรื่องถามโอลิฟเกี่ยวกับข่าวลือที่เกิดขึ้นซึ่งเธอนั้นก็ปฏิเสธอย่างไวว่ามันเนี่ยไม่จริงสักเรื่องเขาที่รู้ความจริงเนี่ยก็ด่าว่าเธอมันน่าสมเพชปั่นน้ำเป็นตัวสุดๆโอลิฟเนี่ยก็เลยแซวกลับว่าให้เขาเนี่ยหัดโกหกบ้างสิซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่เอาด้วยและก็บ่นว่าเธอเนี่ยโรคจิต วันต่อมาลีนั้นก็มาถามกับเธออีกว่าแล้วข่าวลือที่เธอประกบแซนด์วิชเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งรอบนี้เนี่ยโอลิฟก็ไม่ปฏิเสธรับทุกข้อกล่าวหาเลย เย็นวันนั้นแบรนดอนเนี่ยก็ได้มาหาโอลิฟที่บ้านเธอเลยแกล้งพ่อกับแม่ทำท่าดีใจว่ามีผู้ชายมาหาถึงบ้านจากนั้นแบรนดอนเนี่ยก็เข้าเรื่องว่าเขานั้นอยากให้เธอแกล้งเป็นแฟนกับเขาเพราะเขาเนี่ยอยากแอ๊บแมนจนกว่าจะเรียนจบแต่ว่าโอลิฟที่กลัวฟ้าจะผ่าเนี่ยก็ไม่เอาด้วยและก็ด่าเขาแหกกระเจิงเลยซึ่งแบรนดอนนั้นก็ด่ามาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากโดนพวกผู้ชายรังแกอีกแล้วซึ่งโอลิฟที่เริ่มเห็นใจเนี่ยก็คิดอะไรบางอย่างออกก่อนจะบอกว่าให้เขาเนี่ยรับผลที่จะตามมาต่อจากนี้ให้ได้แล้วกัน ต่อมาโอลิฟเนี่ยก็ควงแบรนดอนมาที่งานปาร์ตี้ของเพื่อนเธอนั้นก็แกล้งเมาและขอไปนอนในห้องของเพื่อนเพื่อนที่อยากรู้อยากเห็นเนี่ยก็แอบมาฟังเต็มหน้าห้องและเธอนั้นก็จัดการแสดงฟาดแบรนดอนให้เขาเนี่ยร้องดังๆก่อนจะพากันกระโดดโลดเต้นราวกับว่าจัดหนักจัดเต็มกันอย่างร้อนแรงอยู่และขั้นตอนสุดท้ายเธอนั้นก็ได้ซัดไปที่หน้าท้องของเขาให้เหมือนว่าเสร็จกิจกรรมแล้วเรียบร้อยและก่อนที่เขาเนี่ยจะออกไปเธอนั้นก็แสดงความยินดีที่ต่อไปนี้เนี่ยเขาจะไม่โดนรังแกอีกแถมเธอเนี่ยยังทำเนียนโดยการยัดกกน.ใส่ในกางเกงเข้าไปและเมื่อออกมาข้างนอกเหล่าเพื่อนผู้ชายที่คิดว่าเขาแมนเนี่ยก็รับเขาเข้าแก๊งทันทีส่วนทอสที่เห็นโอลิฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรชวนเธอเนี่ยไปดื่มกับเขาข้างนอกแต่ว่าโอลิฟที่เห็นสายตาคนอื่นมองเธอก็ไม่อยากให้มีประเด็นไปมากกว่านี้ก็เลยปฏิเสธเขาไป หลายวันต่อมาแม่นั้นก็แซวเรื่องแบรนดอนกับเธอเธอเลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเกย์แม่ที่วัยรุ่นนั้นก็บอกว่าเธอเนี่ยยินดีสุดๆถ้าลูกเนี่ยจะท้องก่อนแต่งเพราะว่าแม่เนี่ยอยากเลี้ยงเด็กแรกเกิดซึ่งโอลิฟเนี่ยก็ได้แต่อึ้งกับความเฟี้ยวฟ้าวของแม่ จากนั้นโอลิฟเนี่ยก็ได้รับสายจากลีที่โทรมาบ่นเรื่องที่เธอนั้นมีอะไรกับแบรนดอนแถมยังพูดจาน้อยใจที่เพื่อนเนี่ยไปงานปาร์ตี้โดยไม่บอกเธอก่อนซึ่งโอลิฟเนี่ยก็รำคาญและคิดว่าเพื่อนเนี่ยกำลังอิจฉาความฮอตของเธออยู่ส่วนลีนั้นก็เสริมว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกเธอว่าอีตัวหมดแล้วโอลิฟที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเลยสวนกลับว่าเธอเนี่ยยอมเป็นอีตัวดีกว่าเป็นคน virgin แล้วมาสำคัญตัวอย่างนี้หลังจากที่วางสายโอลิฟนั้นก็จัดเสื้อผ้าและจัดการ modify ตู้ใหม่ยกตู้ วันต่อมาโอลิฟเนี่ยก็มาเรียนด้วยลุคใหม่ที่เฉียวเยี่ยวราดแถมยังปักตัว A ไว้ที่ชุดของเธออีกด้วย ซึ่งใครที่เห็นเนี่ยก็เป็นต้องตะลึง ส่วนลีที่เจอหน้าโอลิฟเนี่ยก็ประกาศตัดเพื่อนกับเธอ ซึ่งโอลิฟนั้นก็เดินเชิดออกมาอย่างไม่แคร์ตัดมาที่มาเรีย เธอกับแฟนนั้นก็พากันมาสวดมนต์ขอพรให้โอลิฟเนี่ยโดนไล่ออก ตัดมาในวิชาพละหนุ่มอ้วนคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เข้ามาบอก ว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องแบรนดอน เลยอยากจะมาขอให้โอลิฟเนี่ยช่วยเขาอีกคน แต่ว่าเธอที่รำคาญเนี่ยก็ด่าเขายับเลย จนเขานั้นก็เดินหงอย แล้วพึมพำในความน่าสมเพชของตัวเอง โอลิฟที่แพ้ความดราม่าเนี่ยก็ตกลงจะช่วยเขา โดยการให้เขาเนี่ยไปป่าวประกาศกับทุกคน ว่าได้จับหน้าอกของเธอ เพื่อแลกกับเงิน$100และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็มีคนมาจ้างเธอเรื่อยๆ แลกกับการโกหกว่าได้แอมเธอแล้ว ซึ่งเธอนั้นก็ทำเป็นธุรกิจจนรับเงินกระจุย ต่อมาเมื่อข่าวฉาวโฉ่เนี่ยเยอะเกินไป ครูกิฟฟิกเนี่ยก็เลยเรียกเธอมาปรับทัศนคติ ก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยรู้ดี ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะโอลิฟเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีมาโดยตลอด หลังจากที่โอลิฟออกไป แฟนของครูเนี่ยก็เข้ามา ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นครูแนะแนวของที่นี่ เขาก็เลยขอให้แฟนเนี่ยไปคุยกับโอลิฟแทนเขาที จากนั้นเธอเนี่ยก็ได้เรียกโอลิฟมาคุย ก่อนจะยื่นถุงยางให้กับโอลิฟแบบไม่ฟังเธอเลยสักคำ พอออกมาข้างนอก โอลิฟนั้นก็เห็นมาเรียกับแฟนเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้อง เธอนั้นก็แซวไมก้าแฟนของมาเรีย ว่าเขานั้นอายุตั้ง 22 แต่ยังเรียน high school อยู่เลย มาเรียที่ร้องไห้อยู่เนี่ยก็บอกว่าแฟนเธอนั้นกำลังมีปัญหาครอบครัว ซึ่งโอลิฟที่สงสารเนี่ยเลยเข้าไปปลอบใจเธอ และพอรู้ว่าโอลิฟเนี่ยมีจิตใจที่ดี มาเรียเนี่ยก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอทันที และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมาเรียก็ตามแจโอลิฟเรื่อยมา ราวกับว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ส่วนลีที่เห็นเนี่ยก็หมั่นไส้อย่างแรง หลายวันต่อมาไมกาที่ป่วยนั้นก็มาหาหมอ แต่เขานั้นก็พบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคติดต่อทางเพศ เขาที่กลัวแม่ด่าเนี่ยก็เลยบอกว่าติดเชื้อมาจากโอลิฟเฉยเลย และพอเรื่องมาถึงหูมาเรีย เธอนั้นก็ประกาศเป็นศัตรูกับโอลิฟอีกครั้ง ส่วนคนที่ทำให้ไมกาติดเชื้อนั้นก็ไม่ใช่ใคร นั่นก็คือแฟนของครูกิฟฟิก ที่ทั้งสองเนี่ยแอบกินกันมาพักใหญ่ๆ และพอแฟนของครูกิฟฟิกเนี่ยได้เจอหน้าโอลิฟ เธอนั้นก็อารมณ์เกรี้ยวกราดและโวยวายสารภาพขึ้นมาเฉยเลย ว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนทำให้ไมกาติดเชื้อ แต่ที่เขาเนี่ยต้องอ้างชื่อโอลิฟ เพราะเขากลัวว่าครูเนี่ยจะโดนไล่ออก โอลิฟที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็อึ้งจนไปไม่เป็น ส่วนครูนั้นก็ร้องไห้ และบอกว่าเธอเนี่ยจะยอมโดนไล่ออก และหย่ากับสามีเอง ซึ่งก็เหมือนเดิม โอลิฟเนี่ยก็สงสารเขาอีกแล้ว และก็บอกว่าเธอเนี่ยจะยอมเป็นอีตัว ให้ไมก้าเนี่ยไปป่าวประกาศ ว่าเธอนั้นเป็นคนทำให้เขาติดเชื้อได้เลย ซึ่งครูที่เห็นเธอออกหน้ารับแทน ก็รีบกอดขอบคุณเธออย่างไว เย็นวันนั้นลีกับคนอื่นๆเนี่ยก็มาถือป้ายประท้วงให้ไล่โอลิฟเนี่ยออกไปจากที่นี่ และโอลิฟเนี่ยก็มองว่าลีเนี่ยอิจฉาชื่อเสียงของเธอ ลีเลยรีบสวนกลับว่าตอนนี้เนี่ยเธอมีแต่ชื่อเสียต่างหาก ซึ่งในตอนนั้นทอสเนี่ยก็เดินมาให้กำลังใจเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอือมตัวเองขึ้นมา หลังจากเลิกเรียนโอลิฟที่รู้สึกแย่เนี่ยก็ไประบายความทุกข์ตามโบสถ์ต่างๆ จนเธอเนี่ยมาเจอกับบาทหลวงคนหนึ่ง เธอนั้นก็เริ่มเกริ่นถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนจะหันไปเห็นว่าบาทหลวงคนนี้เนี่ยก็คือพ่อของมาเรียนั่นเอง เธอเลยรีบเผ่นแลบอย่างไว ตัดมาที่โรงเรียน ระหว่างที่โอลิฟเนี่ยกำลังนั่งหงอยอยู่ ก็มีหนุ่มคนนึงเนี่ยขี่ม้าขาวมาชวนเธอไปดินเนอร์ พอถึงเวลาดินเนอร์โอลิฟนั้นก็ได้เห็นว่าทอสเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านนี้ แถมยังเห็นว่าลีเนี่ยมากินข้าวที่ร้านนี้เหมือนกัน ซึ่งลีเนี่ยก็หมายปองผู้ชายคนนี้มานานแล้ว โอลิฟเนี่ยก็ไม่อยากมีปัญหา เลยรีบพาเขาออกจากร้านไป แต่พอออกมาข้างนอก ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยก็ยื่นบัตรเงินสดให้กับเธอ เธอที่เห็นเนี่ยก็เศร้า เพราะคิดว่าเขาเนี่ยชอบเธอจริงๆ แต่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยก็ไม่สนใจ พยายามจะลวนลามเธอ เธอนั้นก็ร้องไห้ปาบัตรใส่มันคืนและเดินหนีไป ซึ่งทอสที่เดินมาเห็นเธอร้องไห้เนี่ยก็เลยอาสาไปส่งเธอที่บ้าน ระหว่างทางเธอก็ได้ระบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง ทอสนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยเชื่อข่าวลือพวกนั้นเลย เพราะเขาจำได้ดีที่พวกเราเนี่ยเคยแต่งเรื่องมาจูบกัน และรู้ดีว่าโอลิฟเนี่ยไม่กล้าจูบกับใครด้วยซ้ำก่อนที่เขาเนี่ยจะขอจูบเธอ และบอกว่าจะเก็บความลับเป็นอย่างดี ซึ่งถึงแม้ว่าเธอเนี่ยอยากตกลง แต่สภาพของเธอตอนนี้เนี่ยทำให้ต้องรีบปฏิเสธเขาไป ก่อนจะสวมกอดเขาแทน และเมื่อเธอเนี่ยกำลังจะเข้าบ้าน เธอนั้นก็ได้สารภาพว่าเธอเนี่ยชอบเขาตั้งแต่เกรด 8 แล้ว และตั้งแต่นั้นมาโอลิฟนั้นก็อยากจบเรื่องทั้งหมด และไปตามหาคนที่เธอเนี่ยเคยช่วย แต่ว่าแบรนดอนเนี่ยก็หนีตามผู้ชายไปแล้ว แถมชายอ้วนเนี่ยก็ไม่อยากช่วยเธอ เธอเลยมาขอร้องกับแฟนของครูกิฟฟิก แต่เธอนั้นก็บ้าอำนาจ คนละคนกับวันนั้นเลย แถมท้าโอลิฟว่าไม่มีใครเนี่ยเชื่อเด็กน้อยอย่างเธอหรอก ซึ่งโอลิฟที่ทนไม่ไหวเนี่ยก็รีบวิ่งมาหาครูกิฟฟิก และบอกความจริงว่าแฟนของครูเนี่ยแอบมี something กับไมกาพอได้เห็นสีหน้าครูเนี่ยเธอก็เผ่นแลบเลย ต่อมาโอลิฟเนี่ยก็ยอมเล่าเรื่องโกหกทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่เลยปลอบใจ และบอกว่าสมัยสาวๆเนี่ยแม่เองก็เปลี่ยนผู้ชายทุกวันเหมือนกัน ก่อนจะบอกว่าลูกนะมีจิตใจที่ดี และสักวันเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจลูกเอง ตัดมาที่งานแข่งบาสของโรงเรียน โอลิฟกับทอสนั้นก็เซอร์ไพรส์ไปร้องเพลงเปิดงาน ซึ่งเธอนั้นก็ entertain ทุกคนอย่างเซ็กซี่ จนเพื่อนในโรงเรียนเนี่ยก็พากันชื่นชมและปรบมือให้พวกเธอ หลังเปิดตัวเสร็จ เธอนั้นก็ประกาศว่าวันนี้เนี่ยเธอมีคลิปเด็ดอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดู แต่ในตอนนั้นผอ.เนี่ยก็มาลากตัวเธอออกไปซะก่อน และบอกว่าจะไล่เธอออกทันที เธอเลยบอกว่าก่อนที่จะไล่เธอออกเนี่ยไปไล่แฟนของครูกิฟฟิกก่อนดีไหม ก่อนที่เธอนั้นจะวิ่งควงทอสออกไปอย่างไว จากนั้นภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ตอนเปิดหนัง ที่เธอเนี่ยกำลังสารภาพความจริงผ่านไลฟ์ของเธอ ทุกคนที่เข้าไปดูเนี่ยก็ได้รู้ความจริง และมองเธอต่างออกไป ในตอนนั้นทอสเนี่ยก็ได้มาเรียกเธอพอดี เธอเนี่ยเลยพูดผ่านไลฟ์ว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเดทกับทอสอยู่ และเขาเนี่ยก็จะเป็นคนแรกที่เธอเล่นจ้ำจี้ด้วยจริง ๆ และก็เขานี่แหละที่จะได้เป็นเจ้าบ่าวในอนาคตของเธอ ตัดมาที่ครูกิฟฟิกที่นั่งดูไลฟ์สดของโอลิฟ ซึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็เดินมาเรียกเขาพอดี เขานั้นก็ทำท่านิ่งและเมินใส่เธอ จนเธอเนี่ยรู้ตัวว่าเขาเนี่ยรู้ความจริงหมดแล้ว มาที่ลีเนี่ยก็ได้รับข้อความขอโทษจากโอลิฟ และมาเรียเนี่ยก็ได้รู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยโอลิฟไม่ได้มีอะไรกับแฟนของเธอเลย ส่วนคู่พระคู่นางเนี่ยก็กลายเป็นแฟนกันในโลกชีวิตจริง ที่ไม่ใช่เรื่องสมมุติขึ้นมาอีกต่อไป แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และเมื่อชีวิตเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าเราเนี่ยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามหนทางแก้ไขที่ดีที่สุดนั้นก็คือพูดความจริงนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7 ดาว และก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยในวันหยุดยาวนี้ด้วยนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ และก็สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ซึ่งหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกตเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ